วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
จะถามถึงกรณีปิงปองใช่ไหมล่ะ มันคืออย่างปิงปองไงคือเรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันมีเหตุและผล หรือแบบคือมันมีที่มาที่ไปประเด็นก็คือผิด ก็บอกว่าผิดหรือแล้วตรงไหนในประเด็นนั้นที่เรารู้สึกว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมจริงๆก็ขอโทษอย่างจริงใจตรงไหนอธิบายได้อธิบายแต่ว่าอธิบายคืออธิบายนะไม่ใช่การแก้ตัวนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าน้องๆเราก็เขาก็เข้าใจกันตรงนี้อยู่ใช่
เป็นห่วงเขาไหมยายเพราะว่าคือเขาก็โดนตอนนี้คือเขาโดนกระแสเยอะมากที่แบบอุ้ยทำไม fierce จังทำไมอะไรอย่างเงี้ย
จากที่รู้จักปิงปองมานะข้อหนึ่งเขาเป็นคนสู้ชีวิตเขาเป็นคนทำงานจริงจังเขาเป็นคนกตัญญูแล้วก็ปิงปองเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากนะคะคือ หลายอย่างอาจจะมีคนพูดหรือตักเตือนมาเราเชื่อว่าน้องมีการมองโลกในแง่ดีเป็นการนำทางมองโลกในแง่ดีของน้องอย่างที่รู้จักมาคือเขาค่อนข้างเป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเองเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเกิดเขาอย่างเขาเข้าวงการมาด้วยแบบ ทำเป็นได้เฉพาะบางอย่างแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าถ้ามันอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยก็สำหรับน้องซึ่งเป็นคนมองโลกในแง่ดีนำทางอยู่แล้วอ่ะเขาจะเก็บเอามาแบบสำหรับการพัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงตัวเองหรือใดๆอย่างนี้อยู่แล้วใช่ โดยที่ไม่ต้องบอกอ่ะโดยที่พี่หม่อมไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายตรงนี้น้อง
ไปที่เรื่องของเราบ้างดีกว่าคอนเสิร์ตกำลังจะมา
โอ้ยตายแล้วสำหรับ
เลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกคุณยายคุณยายร้องไห้แล้ว คุณยายร้องไห้แล้ว
คุณยายซ้อมมากี่ปีแล้วนะ
3 ปี แต่ก็ยังบ้งอยู่ <laughs> คือเขาแบบคอนเทนต์มันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนทุกครั้งอ่ะมันเปลี่ยนทุกครั้งแล้วแบบมันเรื่องที่6 เดือนก็มันก็มีหลายอย่างที่แบบ มันลังสาบางอย่างมันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยก็รอบนี้ก็ขอเล่น <laughs> ก็ได้บอก เล่นให้แม่งจบๆเฮ้ย ก็ใช่เสาร์ดีแล้วก็เนี่ยช่วงนี้ก็คืออยู่ในโหมดซ้อมกันค่อนข้างหนัก แต่ว่าหนักเนี่ยไม่ใช่หนักเพราะหนักทีมงานเพราะว่ากว่าแต่ละคนจะเจอกันครบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้วิธีแยกซ้อมแยก blocking เลยเดี๋ยวเราเจอเมื่อไหร่เจอกี่คนก็ได้ค่อยมารวมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแยกซ้อมก็คือเป๊ะ
แปลว่าสมมติใช่แต่รวมกันเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะว่าอย่างเช่นสมมติบางเพลงที่มันต้องเต้น7คนแปลว่าแดนเซอร์จะต้องซ้อม1เพลงนี่มันมี7คนนะแปลว่าเขาต้องซ้อม7วันอ่ะ7วันวันละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พอคิวยากมากกว่าจะเจอกันถึงพอมาเจอกันปุ๊บ มาดามมดพูดออกมาว่า พอเต้นรวมมันน่าเกลียดจังเลย มันชี้โบชี้เบไปหมดเลย เห็นตัวเองในกระจกหมดก็บอกว่ามันชี้โบชี้เบไปหมดเลย
เราก็เลยตอบกลับไปว่า
ค่อยๆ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 อย่าเพิ่งตกเลย
เป็นหน่วยปฏิบัตินอม
ใช่แต่ว่า ก็หวังไว้อย่างนั้นแต่คือครั้งเนี้ยคือ คุณพี่ต้องเข้าใจเนาะที่ดูอยู่นี่นะแบบ7 เซียนมันไม่ได้มีเรา take ตัวเองว่าเป็นมหรสพมันจะเรียกคอนเสิร์ตไม่ได้คือ
อ่า
ใจมาอยากมา entertain เพราะฉะนั้นน่ะความเพลงเพราะ
อืม
มัน ก็อาจจะตัดไปเอาจริงมีไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะพูดเลยแต่ไม่ได้มาจากพวกกู <laughs> คือมันก็จะเป็น element ที่ทำให้สนุกสนานหัวเราะได้อย่างเพลงถ้าไปดูเนี่ยเพลงทุกเพลงที่เลือกมาร้องในคอนเสิร์ตอ่ะมันจะไม่มีมาลองเพราะรู้สึกอยากลอง
อืม
มันมีที่มาที่ไปแบบ มันมาที่มันมี story ใช่เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนไปดูมหรสพ อันหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็เชื่อว่าทางตัวป๋อมแปมเองทั้ง น้องๆอีก6คน และแขกรับเชิญ
เออ
ไม่ใช่เชิญรับเชิญมามันมีเซียน7ที่ยังไม่ได้เปิดตัวใช่ป่ะ
เซียนเจ็ดอ่า
และมีแขกรับเช
เอาเหริอ
ญ ซึ่งทุกคนแบบก็ค่อนข้างตั้งใจ
อืม
ที่อยากจะแบบ
อืม
spread the joy กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอย่างเจนปริศนาเขาบอกเปลี่ยนมาหลายรอบจริงไหมฮะ
เปลี่ยนมา
เพราะว่าปริศนาและปริศนาอีก
จริง <laughs> เพราะว่าติดภารกิจ
<laughs>
ท่านเก่าเขาก็ติดภารกิจความต่างประเทศความต่างปัจจัยใดๆ
อืม อ่า
แต่ท่านใหม่มาเนี่ยก็คือ เยี่ยวพูดเลยแบบก็คือ
เออ
ปัสสาวะจากปัสสาวะแตน
เออ
เลดหนึ่งใช่แต่ตอนนี้มาซ้อมก่อน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้มาซ้อมมาช่วยมาเจอกันก่อน
เออ
เสาร์นี้แล้ว
ใช
เราไม่
่
ใช่
ได้ซีเรื่องความ step เป๊ะหรืออะไรไงคะ
step เป๊ะแต่ว่ามารวมกันขอให้เป๊ะด้วย
เออ
ตอนนี้ต่างคนแยกเต้นแดนเซอร์อะเป๊ะ
เออ
แต่รวมกัน
เออ
ทำไมมันชีโบชีเบไปหมดเลย
ทุกคนอาจจะนับแปดกันในใจเราไม่เอ่ยออกเสียงมามันก็เลย
ซึ่งหลายท่านน่ะ บางท่านเรานับ8ไม่พร้อมกัน ฉันนับ1 2 3เพื่อนนับ1 2เนี่ยเป็นต้น <laughs> ก็มันก็มีความเป็นไปได
จังห้วะคนละจังหวะ
จังหวะมันไม่เท่ากัน หรือบางคนนับ1 2 3 4 5อะไร เฮ้ยไม่ได้เว้ย
เออ
เร่ง
เออ
ก็วันสำหรับทุกท่านที่มีบัตรแล้วนะคะกลับกันมาตรงนี้นะคะขอบพระคุณที่เก็บเอาบัตรไว้ตั้งนมนานนะคะก็วัน ฉันเล่นเมื่อไหร่นะเสาร์นี้19ที่ย้ำนะคะนอกจากเปลี่ยนวันแล้วเปลี่ยนที่เยอะด้วยนะคะอย่าไปผิดนะคะ เซ็นทรัลไลฟ์ ที่ชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์ 1 ทุ่มตรงนั่นเองครับ